โดยภายในงานนาคธรรมทายาทที่ได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองมาเป็นอย่างดีแล้ว ได้พร้อมใจกันเปล่งวาจากล่าวคำขอขมาผู้ปกครอง จากใจอันปรารถนาความบริสุทธิ์ เพราะต่างรู้ดีว่าเคยกระทำผิดพลาดล่วงเกินผู้ปกครอง ทั้งกายวาจาใจ วันนี้จึงมีความตั้งใจจะขอขมาลาโทษ เพื่อให้ผู้ปกครองทั้งหลายอโหสิกรรมเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในเพศสมณะต่อไป จากนั้นคณะผู้ปกครองได้มอบผ้าไตรและบาตรแก่นาคธรรมทายาทเพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการครองตนในเพศบรรพชิตต่อไป ก่อนที่จะได้เดินทางไปประกอบพิธีอุปสมบทณวัดบ่อทองจังหวัดปทุมธานี ในการนี้นาคธรรมทายาทพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและผู้ปกครอง ได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบโบสถ์สามรอบ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีอุปสมบท ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และทุกท่านที่มาร่วมพิธีด้วยความศรัทธา โดยหลังจากอุปสมบทเรียบร้อยแล้ว พระภิกษุทุกรูปจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นพระภิกษุผู้ทรงศีลาจารวัตรอันงดงามต่อไปครับ